สวัสดีครับ เรามาทำความรู้จักกับ Primitive Feature นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ในแท็บ ทรี ดี Model Primitive นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย Box Cylinder Sphere Torus นะครับ ก็หลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้วว่า Feature นะครับ แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ Sketch Feature กับ Plate Feature นะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะคือพวก Sketch Feature นะครับ หรือพวก Base Feature หลักๆอะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ เราจะใช้คำสั่ง extrude นะครับ เนี่ยครับ ก็จะขึ้นว่ามันต้องมี ทู ดี Sketch นะครับ create ก่อน หรือ revolve ก็เหมือนกันนะครับ แต่ในกลุ่มคำสั่ง primitive นะครับ ก็จะสามารถใช้งานคือแบ่งเป็น extrude นะครับ สองอันนะครับ box กับ cylinder แล้วก็ revolve sphere กับ torus นะครับ เรามาดู box ก่อนนะครับ นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่ create ทู ดี sketch นะครับ เข้าไปที่ box แล้วก็มันจะขึ้น ทู ดี sketch ให้เราเลย extrude เห็นได้ว่ามันก็คือคำสั่ง extrude ธรรมดานะครับ แต่มันทำงานสามารถทำลดขั้นตอนในการใช้ปุ่มต่างๆนะครับ ก็คือเหมือน extrude บวก create ทู ดี sketch เนี่ยรวมกัน อย่างที่สองก็คือ cylinder นะครับ ก็อยู่ในโหมดของ extrude เหมือนกัน แต่ขึ้นรูปทรงนะครับ มันจะเป็นวงกลมให้เราก่อน แล้วก็ extrude ตรงนี้ครับ อีกอันนึงในกลุ่มของ revolve ก็จะมี sphere กับ torus นะครับ แล้วก็เลือกเป็น diameter นะครับ ก็จะได้รูปทรง sphere รูปทรง torus นะครับ ก็จะเลือกเส้นนะครับว่าจะหมุนไปทางไหนนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับก็จะหมุนรอบแกน y นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับก็จะหมุนรอบแกน x นะครับ เรามาดูหมุนรอบแกน y ก่อน ใส่สัก ยี่สิบ นะครับ เป็นโดนัท เป็น torus นะครับ ก็สรุปว่าคำสั่ง Primitive ก็คือการสร้างฟีเจอร์พื้นฐานนะครับ โดยมีฟีเจอร์ Extrude หรือว่า Revolve นะครับ จะอยู่ในในรูปแบบคำสั่งของ Box Cylinder Sphere Torus นะครับ ซึ่งช่วยในการสร้าง Base Feature ได้ไวขึ้นนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็แนะนำ Primitive Feature นะครับ ขอบคุณครับ